สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า เจอแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะ เห็ด คันตะแรนะคะเพื่อนๆจ๋า
Ja.
เจอแล้วคันตะแรเลย คันตะแร show me looking อู้ beautiful เด้ นี่นะคะทุกคน เจอเป็นกลุ่มเลยนะคะทุกคนจ๋า อ่ะ show little big there my love อ่าฮะ วันนี้เป็นวัน ที่เขาหยุดกันเนาะป้านุชก็เลยมาแต่เช้านะคะเพื่อนๆจ๋า ก็เลยมาเจออันนี้นะคะทุกคนเข้าป่าอื่นก็ไม่เจอเห็ดอะไรเนาะ เนี่ยเข้ามาป่ารกๆแบบนี้มันจะเจอนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ดูนะคะทุกคน เก็บไป ฝรั่งเก็บไป แล้วก็จะให้ดูป่านะคะทุกคน ป่าเห็ดมันจะขึ้นป่าแบบนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะนี่ ป่าโล่งๆไม่ยอมขึ้นนะคะทุกคนดูนะคะ เขาจะขึ้นรกๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ป้านุชก็ไม่เข้าใจเนาะ หาเห็ดผึ้งหวานแต่มาเจอคันตะแรก็โอเคอยู่นะคะทุกคนจ๋า ดูนะคะ ถอนไปถอนไป นางก็ช่วยดีดีนะคะทุกคน ช่วยเก็บเห็ดนะคะดู อ่ะ นี่เด็กเอ็น
Två.
โถโอเค
Nej, en.
อ่ะ อาทิตย์อ่ะ อุ้ย เล็บมือเล็บไม้ดำหมดนะคะทุกคนเมื่อวานไปเก็บบลูเบอร์รี่วันนี้เข้าป่าเห็ดตับกันเนาะ ป้านุชก็กลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะทุกคน <laughs> กลัวจะเบื่อไปตักบลูเบอร์รี่มึง เก็บเห็ดผึ้งหวานมึง เก็บเห็ดมันปูมึงนะคะเพื่อนๆดูนะคะ สวยงามเนาะ ดูนะคะ นางก็เก็บเพลินเลยสิ เป็นพื้นเลยอะแล้วก็ตรงนี้อีกนะคะ เดี๋ยวป้านุชจะพาไปชมต่อนะคะเพื่อนๆว่ามีตรงไหนอีกเนาะ ตามไปชมกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ป้านุชเปลี่ยนมาป่านี้อีกแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ ดูนะคะทุกคนจ๋า เห็ดมันจะขึ้นเป็นเกาะๆเนาะเนี่ย ยังแข็งอยู่เลย อันนั้นก็ใช้ได้อยู่นะคะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวป้านุชจะถอนให้ดูว่าใช้ได้ไหม อืด อู้ ใหญ่มากทุกคน อันนี้ทำน้ำพริกนะคะทุกคนจ๋า เห็ดดอกใหญ่อย่างนี้นะคะทุกคนแกะ ผึ้งออกเนาะแกะผึ้งออกแล้วก็เอาไปทำความสะอาดให้เอี่ยมนะคะทุกคนแล้วก็เอา ไปสับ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 นะคะทุกคนให้ละเอียดเนาะ เหมือนกับสับหมูอ่ะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะทุกคน แล้วก็เอาไปต้มเนาะ เดี๋ยว ป้านุช ถอนอันนี้อีกนะคะเพื่อนๆเอาไปต้มแล้วก็ ทำความสะอาดไปต้มแล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้นะคะทุกคนแล้วเอาไปรวมกันให้ได้เยอะๆแล้วเราก็ทำน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ ทำน้ำพริกได้นะคะ นี่ ถอนออกมาเลยอันเนี้ย เพราะว่าเห็ดแบบนี้ก็ ทำน้ำพริกได้นะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้แหละ โอ้ยอันนี้หักทุกคน อันนี้หัก ทำน้ำพริกได้นะคะ เดี๋ยวป้าหนูก็จะตัดขานะคะเพื่อนๆตัดขาเห็ดออกเนาะ เนี่ย ถ้าตูมๆนะคะทุกคนป้านุชได้ ตูมๆป่านู้นเนาะป้านุชเก็บไว้ที่รถนะคะทุกคนจ๋า อันนี้มันเป็น ดอกบานก็จัดไปอีกอย่างเนาะทำน้ำพริก และดอกตูมก็ป้านุชก็ จะต้มเป็นทั้งดอกเลยนะคะทุกคนแล้วก็ใส่กระปุกแช่แข็งไว้ จะเอาไปให้แม่ที่เมืองไทยนะคะ ไอ้ที่ขายก็มันเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยจะซื้อนะคะทุกคน150 คนเขาบอกว่าแพงไปเขาบอก ป้านุชก็ลงมา100เนาะทุกคนจ๋า ก็มีออเดอร์อยู่นะคะ100แต่ว่านานๆสั่งเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อไม่ให้คลิปยาวเนาะเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อนะจ๊ะทุกคนจ๋า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย